สามสอง
หุ้นเฮฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับประจำวันนี้ครับ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับผมคุณผู้ชมวันนี้ภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยสามารถที่จะกระโดดขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยร่วงต่ำลงไป เฮ้ย ใจสยิวกิ้วเลยนะอ่ะวันนี้ครับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งแหละ แต่ว่าก็อยู่แถวแถวแนวต้านแล้วก็ลุ้นครับว่าจะผ่านได้หรือเปล่า เพราะตอนเที่ยงปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่ห้า จุดนะครับ ก็เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสี่สอง จุดนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ฮะมูลค่าการซื้อขายใช้ได้นะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทณช่วงเที่ยงครับคุณผู้ชมครับ ก็แหมปัจจัยการเมืองก็ยังคงกดดันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฮะต้องดูฮะว่าหุ้นกลุ่มนำของเขาที่ขึ้นมาก็คือกลุ่มสื่อสารและกลุ่มขนาดกลางขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชมครับ การเมืองที่ยังกดดันนะฮะเป็นเพราะว่าก็ยังหาทางออกไม่ได้สักทีนะครับ นี่ล่าสุดสธครับคุณผู้ชมครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั่นแหละ ออกมาบอกฮะว่าพิษขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยฉุดดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมเดือนธันวาคมนะครับลงที่ แปดสิบแปดจุดสาม ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า เดือนเลยแหละ ในขณะที่มหอการค้าไทยออกมาบอกครับว่าความเสียหายจากการชุมนุมการเมืองเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละประมาณสัก สองถึงสี่หมื่นล้านบาทอ่ะเออแต่อย่าเพิ่งตกใจกันไปคุณผู้ชมรู้ป่ะเขาออกมาบอกอีกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยความเสียหายจากคอร์รัปชันนะฮะคุณผู้ชมครับอยู่ถึง สามแสนสามหมื่น ล้านบาทเออ อย่างนี้หมายความว่าถ้าชุมนุมเดือนละ สองหมื่น กว่าล้าน ก็ก็ก็ ก็ยังโอเคกว่าโอ้โหดูสิขจัดคอร์รัปชันออกไปครับคุณผู้ชมครับเออเขาบอกอย่างเงี้ยนะคิดดูดิชุมนุมไปเนี่ยยังดีกว่าคอร์รัปชันเลยเอออ่ะลองดูซิว่าประเทศไทยจะทำได้หรือเปล่านะนี่วันนี้วันครูครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะเราก็ต้องระลึกถึงอาจารย์ระลึกถึงคุณครูกันสักหน่อยเนาะ โอ้โห มาแล้วครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
สวัสดี
อะไรอะไรอะไร
สวัสดีนี่อาจารย์ผมครับ สวัสดีสวัสดี
อาจารย์ โอ้อาจารย์นักลงทุนโอ้สวัสดีครับเออ
ครับอาจารย์นักลงทุนของใครหลายๆคนเนี่ยนะครับดรนิเวศ
ดรนิเวศอ่านะฮะอ๋อถือว่าเป็นกู
ใช่แล้วครับ ใช่เป็นเป็นเป็นกูรูที่สอนนักลงทุนมากมายแล้วก็เป็นไอดอลผมด้วยครับ
อ๋อ เป็นไอดอลเลยใช่ป่ะโอ้โหนี่นี่นี่ทำทำทำอะไรตามดรนิเวศหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับทั้ง
จริงดิ
น้ำเสียงแล้วก็การพูดการจาทุกอย่างนะครับรวมรวมถึงหัวหัวด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เลียนแบบชาชัดเดี๋ยวแหม อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ล้อเลียนนะครับต้องบอกเรียนตามตรงคืออยู่ในใจเสมอครับอาจารย์ครับ
อยู่ในใจนะอ่ะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมกันนิดนึงนะครับดรนิเวศเหมวชิรวรากรนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้แหละฮะถือว่าเป็นกูรูนักลงทุนเนาะแล้วก็เขาก็สอนครับคุณผู้ชมครับพยายามที่จะสอนสั่งผ่านสื่อหรืออะไรเงี้ยนักลงทุนหลายคนติดเยอะนะครับอ่านั่นแหละอ่ะ ด็อกเตอร์ที่โอ้ทำ นี่ทำทำคล้ายนะ
ใช่ครับครับ ใช่ใช่มาใช่มา
ด็อกเตอร์ครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
ครับครับ
เอาสักหน่อยอ่ะอ่ะ
ครับคือ
วันครูวันครูอ่า
ตลกอะไรกันนะฮะ
จากเนื่องยกอืมอ๋อ
เอา วันดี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 
โอ้สวัสดีครับอาจารย์
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไม่ได้ล้อเลียนนะครับอาจารย์
นักลงทุนนี่ติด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 ผมหลายคน
ครับผม
อ๋อติดรายการเหรอครับเหรือครับ
ติดติดใจอาจารย์หรือ
เออติดดอยครับของผมนี่แหละไปละ
อ๋อ
ไม่เกี่ยว แหม ไอ้นี่มันมั่วมันมั่วมันมั่วอ่ะมาดูกันนิดนึงครับว่าอ่าเออเนี่ย
อันนี้ล้อเล่นกันนะครับอืม ครับต้องต้องขอแนะนำตัวก่อนครับ
คือคือชื่นชอบ เอาแนะนำตัวครับครับครับ
คือ คือเนื่องจากอาจารย์เป็นไอดอลของผมแล้วผมเนี่ยนะครับได้เรียนแบบทุกอย่างเลยครับรวมถึงชื่อและนามสกุลก็
เรียนแบบ
ทำให้มันคล้องจองครับไปเปลี่ยนมาเลยครับที่อำเภอเมื่อวานนี้เองครับ
จริงเหรอ อ่ะ ไปเปลี่ยนที่อำเภอเลยนะ
ครับครับ
อาจารย์นิเวศเหมวชิระวรากรแล้วคุณล่ะชื่ออะไร
ส่วนผมครับชื่อเทเวศครับ
ดูมัน
นามสกุลเหมาวชิระวราสุกรครับ
จะได้เป็นสิริมงคลเหรอจะได้เป็นสิริมงคลนะ
จะ การลงทุนอะไรทุกอย่างจะได้ดีขึ้นตามอาจารย์เลยนะครับครับผม
เหรอเหรอเหรอ เออด็อกด็อกด็อกเตอร์ตื่นยังครับ
ตื่นแล้วครับ
ตาเป็นไรครับอะไรเข้าเข้าตาครับ
อ๋ออ๋อนิดหน่อยครับ
อ๋อเหรอครับ
แสงเยอะครับออกรายการทีวีครับ
แสงแสงเยอะ อ๋อครับครับครับอ่ะอ่ะอ่ะนี่ด็อกเตอร์นิเวศเขาแต่งหนังสือหลายหนังสือเลยนะรู้ไหมเนี่ย
ครับ ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อ่า
ส่วนผมก็ออกมา ใกล้เคียงกับอาจารย์เหมือนกันครับ
เตรียมแต่งเหรอเตรียมแต่งเหรอ
เตรียมเตรียมแต่งครับใกล้ออกเร็วๆนี้แล้วครับ
นี่ อ่าอ่าอาจารย์ด็อกด็อกเตอร์นิเวศเขาแต่งหนังสืออ่าเซียนหุ้นมือทองอ่าอ่าอ่า
อ่าอย่างอย่างผลงานเซียนหุ้นมือทองนะครับผมก็ออกมาใกล้ๆเรื่อยๆกันเลยครับ
อ่า อ่าอ่าจะทำจะทำหนังสืออะไร
ชื่อ ใช่ครับชื่อชื่อเซียนหุ้น อ่ามือทองเนื้อกล้าวครับ
เมากันตายเลย
ใช่ครับเมาทั้งเรื่องครับ
มือทองเนื้อเก้า มือทองเนื้อเก้า
สงสารก็แต่ไอวันเนี่ยแหละครับ
อ๋อสงสารลูกไอ้วันใช่ไหมลูกลำยองใช่ไหมทำไมอะฮะ
ใช่ อืม ไม่ใช่ครับไอวันที่ลงสมัครเขตบางบอนเนี่ยแหละครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็ใช้งบไปเยอะนะเห็นตั้งเมืองสิบ
ครับครับ อ่าอย่าไปอย่าไปแตะมันมากเลยครับมาเล่มที่สองดีกว่าครับ
อ๋อขอโทษ ครับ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 
กลยุทธ์การเล่นหุ้นในภาวะวิกฤตที่อาจารย์ออกมา
อ๋อ คือออกมาด้วยเออกลยุทธ์การเล่นหุ้นในภาวะวิกฤตถือว่าเป็นหนังสือดังอีกหนึ่งอันฮะเออแล้ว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 เราจะอะไรฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมอ่านแล้วก็อืมลึกซึ้งแต่ว่าอาจารย์ยังเขียนไม่หมด
อ่าจริงเหรอ
ทีนี้ผมก็เลยออกมา
จะออกมา
ล้อเลียนล้อเลียนไม่ไม่ไม่ล้อเลียนแบบขยายความให้มันอ่าให้นักลงทุนเนี่ยรู้มากขึ้นครับ
เขาอะไรนะหนังสือเมื่อกี้ชื่อกลยุทธ์การเล่นหุ้นในโลก
กลยุทธ์การลงทุนในภาวะวิกฤต
อ่าแล้วเราจะ
สองผม
ออกอะไรมา
กลยุทธ์การเล่นหุ้นในภาวะวิตกจริตครับ
โอ้โห
ใช่ครับครับ
ไปอยู่ไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้าวิกลจริตอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยนะ
เนาะ ก็ในลักษณะอ่า
แหม จริงๆเลย
มาเล่มสุดท้ายดีกว่าครับ
เอาเรื่องสุดท้ายอีกนะ
เล่มนี้เด็ดสุดครับ
อ่า
เป็น best seller ของอ่ายอดขายของสำนักพิมพ์เลยครับ
ของดรนิเวศใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรนะดรนิเวศออกอะไรอะไรมาเนี่ย
ออกมานี่ครับตีแตก
โอ้ยนี่ไงคุณผู้ชมโอ้ยหนังสือที่สุดยอดนะตีแตกเลยครับเออยังไงฮะ
ตีแตกดีมากครับ หลายหลายหลายเลย ส่วนของผมครับถังแตกครับ
ครับ เออนะเอา
เราประวัติชีวิตของผมมาครับถังแตกครับในวิภาวะวิกฤตต่างๆ
อ๋อเหรอครับ แหมจริงๆเลย ไอ้ได้เลียนแบบด็อกเตอร์
ก็จะเอาหนังสือมาครับแต่ว่าไม่มีตังค์พิมพ์ <laughs> พี่มีสักหน่อยไหมครับ
เอาเดี๋ยวว่าไอ้บ้าแหม
ก็ไม่มีนะครับ
อยู่เฉยๆจะมายืมตังค์เอางี้เอางี้เอางี้ด็อกเตอร์นิเวศเนี่ยเนื่องจากว่าเขาอ่ารู้เรื่องของการลงทุนค่อนข้างเยอะดีถือว่าเป็นวี
ครับผม ใช่ครับเขาเป็น
ไอ ถือว่าเป็น วีไอ
ใช่ วีไอ แล้วผมก็จะขยายความ วี ไอ ซะหน่อยบางคนยังไม่เข้าใจ
อ่า
วี ไอ คืออะไร
value investor ไง
เอ่อ
ฮะ
บางคนเนี่ยครับเขาเรียกว่าไวๆครับ
วี ไอ ไว ไว
ใช่ครับบางคนเข้าใจผิดครับคนนี้เข้าไวออกไวเข้าใจผิดครับ
คือพวกนี้เข้าไวออกไว ไว ไม่ใช่นะวี
บอกอืมบอกตัวเองเป็น
ไอไม่ใช่อย่างนี้นะ
V อ่า value investor แต่ดันซื้อขายไวไม่ดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่อีกลักษณะหนึ่งครับ
อะไรครับ
very อ่า in
Insider
insider ครับโทษทีครับ
โอ้โห very insider
ใช่ครับพวกที่
คือแบบว่าทุกอย่างอยากรู้หมด
ใช่ข่าวลืมมานี่เข้าหูนี่ซื้อตามตลอด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เออนะ
ถึงอันนี้ผิดนะครับผิดนะครับอย่าเข้าใจไม่ดีไม่ดีครับ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะครับไม่ดีครับคุณผู้ชมครับพวก very insider เนี่ยจริงๆแล้วคุณผู้ชมลองถามตัวเองว่ารู้ช้าหรือเปล่าอ่า
อืม
แบบว่าเอ้ยเอ้ยข่าวเนี้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าอย่างนี้เออล่าสุดมีนักลงทุน
ยังไงครับ
โพสต์ไลน์มาหาผมเลยโพสต์มาปั๊บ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 
โอ้เป็นไงครับ
พี่พี่รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะ นายกยุบสภาแล้วอย่าไปบอกใครไอ้บ้า
โอ้โห
เขาจะเลือกตั้งกันอยู่แล้วแหมจริงๆเลย
ตั้งนานละ
very insider แหม
อือหือ
จริงๆเลยอ่ะอ่ะอ่ะนี่คุณผู้ชมก็ต้องบอกกันนะครับว่านักลงทุนแบบ วี ไอ จริงๆแล้วก็คือ value investor แปลว่านักลงทุนแบบเน้นคุณค่าเขาจะศึกษาเลยนะ
ใช่ครับ
ดรเนี่ยเขาที่เขาไม่ค่อยขาดทุนเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาจะศึกษาเลยว่าเอ้ยมันเป็นอย่างไรบริษัทเป็นอย่างไรบางทีก็ไปนั่งดูนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาจะลงลงทุนไปเนี่ยจะนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการจะรู้สึกอย่างนั้นเลยล่ะครับ
เอ อ ใช่ใช่ใช่นี่คือข้อคิดของดรนิเวศแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีบางคนเขาบอกว่า
ครับ ไม่เหมือนสุทธิชัยอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> เออเริ่มคล้ายๆแล้วตาตาเริ่มไปหาหมอเนี่ยไปหาหมอหน่อยนะเออนะ
เออนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับแสงแรง
แหมกระพริบตลอดเลยทีเดียวนะอ่ะทีนี้เนี่ยก็ วี ไอ บางทีเขาบอกว่า วี ไอ กับนักวิเคราะห์ วี ไอ กับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนี่อาจจะแยกกันแยกกัน
อืมเขาจะ ใช่ เขาจะขัดแย้งกันตลอด
เอาเหรอเออ
แต่ว่าแต่ข่าวนี้ครับดรนิเวศได้เขียนบทความหนึ่งซึ่งผมไปเปิดเจอมาต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บดูหุ้นด้วยนะครับ
อ๋อ อ่านะครับอ่ะดรนิเวศเขียนเขียนมาว่าไงฮะ
เป็นการมองอ่าเทคนิคแบบ วี ไอ นะครับ
เหรอเออเออเฮ้ยแปลกเนาะเพราะส่วนใหญ่ วี ไอ เขาก็จะไม่มองเทคนิคแต่อันนี้เป็นการมองเทคนิคแบบวี
ใช่ครับ
ไอ ยังไงฮะเขาเขาบอกว่าไงฮะ
คือคือในในความคิดของอ่าการเรื่องของเทคนิคนะครับเรื่องของที่นักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์
ครับครับครับ ครับ
ดรเขาไม่ค่อยจะเชื่อหรอกครับ
อ่าเรื่องของเทคนิคใช่
เพราะว่ามัน เพราะว่า เทคนิคเนี่ยมันก็ถูกหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ
เหรออ๋อคือด็อกเตอร์ไม่ค่อยเชื่ออย่างนี้แต่ว่าด็อกเตอร์เขาบอกว่ามันก็อาจมีบางอย่างมาอธิบายเรื่องราวทางเทคนิคได้
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมเออมีเหตุผลที่อธิบายเรื่องราวทางเทคนิคได้ครับคุณผู้ชมครับลองฟังแนวคิดของด็อกเตอร์ไหมว่าเป็นยังไงเอออ่ะ
อ่าอย่าง
ดูซิ
อย่างข้อแรกนะครับเขาจะพูดพูดถึงว่าจิตวิทยาของนักลงทุน
ครับครับครับ อ๋อคือเออใช่ใช่
อืมเป็น ครับครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมมุติว่าอ่าหุ้นตัวหนึ่งนะครับ
อ่า
ซึ่งวันนี้อ่ามีการซื้อขายที่อยู่ใน ยอดนิยมใช่ most active ครับ
most active คือคน ชอบมากเลยเออ
อยู่อันดับต้นๆแล้วคนก็ไปดูกัน
ครับ ครับครับ
ครับพอดูกันแล้วโอ้เชียร์เห็นมัน เห็นมันได้กำไรอ่าก็อยากจะมีส่วนร่วม
เออ ครับ
ก็เข้าไปซื้อก็เรียกเพื่อนมาซื้ออ่าช่วยกันซื้อก็ดันราคาขึ้นไปอีกเนี่ยคือเหตุผลของจิตวิทยา
อ๋อ ข้อวิทยจิตวิทยาครับคุณผู้ชมครับพอมันเลยแนวต้านสมมุตินะสมมุตินะพอมันเลยแนวต้านปุ๊บเนี่ยอีกคนหนึ่งซื้อเฮ้ยมันก็ยอดนิยมก็มีคนซื้อไปเรื่อยๆก็เลยเออเลยทำให้มันขึ้นไปอย่างนี้เอออ๋อ
ใช่ครับ ใช่ถูกถูกต้องเลยครับ อืม
อ่าอ่า
นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับ
อ๋อก็จริงจริงครับคุณผู้ชมครับทางเทคนิคมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาครับนั่นคือข้อแรก
ใช่ครับ อืม
อ่าข้อที่สอง
ข้อที่สองเป็นเรื่องของเบื้องหลังครับการรับข้อมูลข่าวสาร
อ๋อคือคนเรารับข้อมูลข่าวสารที่ไม่เท่ากัน
ใช่ครับใช่ครับอย่าง
ครับ
อย่างสมมุติอ่าผมเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเกิดว่ามี
อ่า อ่าใช่ครับ
มีอ่ามีงาน
มีหุ้นมีหุ้นอยู่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ได้รับ
อ่าเป็นเป็นมีหุ้นได้
ได้รับงานใหญ่ชิ้นใหญ่เลย
ได้รับงานชิ้นใหญ่ว่าจะมีกำไรใหญ่โตมหาศาล
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าผมก็รีบเข้าไปเก็บก่อน
อ๋อเออ
ใช่ครับแล้วทีนี้ก็กระจายข่าวสารไปยังอ่าเพื่อนพวกนักลงทุนรายใหญ่อะไรทั้งหลาย
พอเก็บก่อนไงคุณผู้ชมหลักในราคาในเชิงราคามันจะมีการกระตุกหน่อยปุ๊บอ่าแล้วก็มีคนคนคนอื่นก็มาเก็บมีใครใครใครเก็บบ้าง
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง ก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่ครับ
อ่าอาจจะอาจจะอาจจะบอกรายใหญ่หน่อยอ่าบอกรายใหญ่เก็บปุ๊บ
อ่าหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นพี่น้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนเพื่อนเออนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ค่อยบอกเราอะเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่าต่อต่อต่อเอาละอยากรู้อ่ะ
ผมด้วยครับ แล้วต่อมาพอราคามันเริ่มวิ่งแล้ว
อ่า
ทีนี้มันก็น่าสังเกตละ
อ่า
อ่านักวิเคราะห์ก็เข้าไปวิเคราะห์
เออนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับพอเห็นราคาหุ้นวิ่งอ่ะเขาเขาจะเริ่มมองดูเออเริ่มเริ่มวิเคราะห์เพราะว่ามันเป็นมันเป็นที่นิยมแล้วไงอ่าหลังจากนั้นยังไงอีก
ใช่ พอนักวิเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็เชียร์ให้กองทุนครับซื้อ
เออกองทุนอาจจะซื้อเออ
อืม
คือราคาก็จะขึ้นอ่าเออมันจะมีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆเออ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 พอทะลุแนวต้านทะลุแนวต้านทะลุแนวต้านอ๋อ
ขึ้นไปใหญ่เลยใช่ครับ อือหือ
แล้วก็ออกข่าว
ได้ออกข่าวมาใหญ่โตอีกทีนี้ล่ะ
ใช่ครับตอน ตอนนั้นพวกเรายังไม่ซื้อครับอ่า
อ่าตรงนั้นเรายังไม่รู้ข่าวเลย
อ่าพอเราออกข่าวปุ๊บ
เราเพิ่งมาเห็นหน้าหนังสือพิมพ์
อ่า
อ่าทีนี้ทำไงล่ะเราก็คือแมงเม่าตัว
ครับ ซื้อ
น้อยๆเนี่ยแหละครับ
<laughs> ก็ซื้อซื้อปุ๊บอยู่ตรงไหน
ก็ซื้อตามไปละอยู่บนดอย
<laughs> อ่ะ
สูงสุดแล้ว
นะอันนั้นคือเรื่องราวที่เขาบอกว่าเออมันอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าหุ้นทำไมมันเกินพื้นฐานหรืออะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูอีกอันนึง
นะครับ ใช่ครับ เหตุผลข้อที่สามก็คือเรื่องของการอ่า
ครับ
ที่ อาจจะเป็นหุ้นหุ้นนะวัวมาทางไหนครับ
วัวมา ครับครับ ไม่รู้อ่ะต่อครับ
หุ้นที่ดีเกินเกินแล้วเนี่ยแล้วนักวิเคราะห์เข้าไปวิเคราะห์อีกคือราคามันยังไม่ถึงในจุดจุดที่
อ๋อมันเป็น
ได้กำไรมา
อ๋อคือเรื่องของการตอบสนองข่าวสารของนักลงทุนใช่ไหม
ที่หุ้นดี ใช่ใช่ครับ
ที่มันต่างกันใช่ไหมอ่าเช่นอะไรนะหุ้นเวลาดีกว่าเป้า
อ่าเวลาดีกว่าเปล่า
แล้ววิเคราะห์เออบางคนบางคนบางคนบอกว่าบางคนก็ซื้อบางคนก็ไม่ซื้อไงตอบสนองข่าวสารแตกต่างกันไงทีนี้ไอ้ไอ้นักวิเคราะห์ก็ไปวิเคราะห์ปุ๊บเนี่ยก็เลยมีท้ายที่สุดมันก็เลยขึ้นคนก็เลยบอกตามไปอ๋อมันก็เป็นทางเทคนิคอีกแบบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอ่าอ่าอ่าโอเคอีกอันหนึ่งอ่ะ
ใช่ก็ตามวินักวิเคราะห์ ถูกต้องครับ ส่วนเหตุผลข้อสุดท้ายเป็นเบื้องหลังของแนวรับแนวต้านที่นักวิเคราะห์มาพูดกันเนี่ยแหละ
ครับครับ เอออยากรู้ แนวรับแนวต้านนี่คือสิ่งสำคัญของทางเทคนิคเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ มันมันเกิดขึ้นจากความทรงจำของนักลงทุนอย่างเราเราเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอยังไงอ่ะ
ใช่ครับอย่างอย่างผลักดันสมมติราคาหุ้นตัวนี้ในอดีตเนี่ยมันอยู่ที่แปดบาท
อ่า ครับ
ใช่ไหมแล้วเราก็
อ่าสมมติอ่าสมมติเอาเอาเอาเลขกลมๆแล้วกันสมมติอยู่ที่ในอดีตเนี่ยสิบบาทสิบบาทคนที่ซื้อเยอะมากเลยแล้วสักวันหนึ่งมันตกลงมาแปดบาทโอ้โหคุณผู้ชมจิตใจสยิวกิ้ว
อืม นานนะสิ
ไอ้ขาดทุนไปตั้งเยอะ
คราวนี้ก็ขาดทุนแล้วตอนนี้เราก็รอรอรอจนหุ้นมันขึ้นมาที่สิบบาทในราคาต้นทุนของเรา
เออ เออ ขายแล้วไม่รอแล้ว
อ้าวคราวนี้เรากลัวแล้วไม่เอาแล้วไม่เอากำไรแล้วขายไปก่อน
ไม่เอาแล้วขายขายขาย ก็เลยกลายเป็นแนวต้าน
ใช่มันก็กลายเป็นแนวต้านไป
อ๋อ ส่วนแนวรับมันก็เป็นทางตรงกันข้ามไป
ก็ก็ทางตรงกันข้ามกับหุ้นขึ้นไปใช่ใช่ก็ซื้อที่ราคาสิบบาทอย่างเงี้ย
มีการซื้อซื้อซื้อได้ตลอดอ๋อเออ เออ
พอมันขึ้นไปเอาเราตกรถไม่ทัน
เออ
เราก็รอมันย่อลงมาที่สิบบาทเราก็เห็นเป็นราคาในความทรงจำของเราเราก็ซื้อมันก็เป็นราคาในแนวรับ
อ๋อเราก็ซื้อซื้อ เออ อ๋อนี่คือคำอธิบายของดรนิเวศกับเรื่องราวของการวิเคราะห์ทางเทคนิค
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะคือดรนิเวศก็ไม่ได้ปฏิเสธหรอกครับว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคมันถูกหรือผิดแต่แกก็บอกว่ามันก็มีเรื่องที่จะมาอธิบายพวกนี้ได้
ใช่
เป็นเรื่องปกติของนักวิเคราะห์พื้นฐานครับคุณผู้ชมครับต้องหาอะไรมาอธิบายนะฮะแต่ว่าถามกันตรงๆเหอะดรนิเวศเล่นไหมแบบเนี้ย
เออแบบนี้ไม่เล่นหรอกครับเพราะว่าไม่ถูกกับวิสัยทัศน์ของผม
อ่า อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่ถูกเหรอ
ของผม ไม่ถูกเลยครับจริตหุ้นตัวหนึ่งกว่าผมจะได้มาเนี่ยหมูใช้เวลายาวนานมาก
เหรอฮะ อ๋อใช่
ใช่ครับ
ต้องต้องศึกษาต้องดูต้องแงะบริษัทต้องไปคุยผู้บริหารต้องแอบดูคนเออ
แน่นอนครับมากมายเลย เอาอาจารย์มาก็โอ้อาจารย์ขอบคุณครับ
ใช่ไหม อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ ดีมากเอาบทความอาจารย์มาพูดเนี่ย
วันนี้มาขยายความให้
เออ
ดีมากคนจะได้รู้
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
โอเคนะ
ครับครับอาจารย์ครับ
เวลาจะหมดแล้วนะอาจารย์ว่า
อ๋อ
อ๋อเข้ามาเตือนเรื่องเวลาแล้วอาจารย์นะ
อ๋อเตือนเรื่องราคา
อ่าอ่าต่อต่อต่อแล้วอาจารย์เล่นมาเนี่ยอ่าเอาไปแล้ว
เอาบอกบอกแล้วครับไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาเลย
อ่าแล้วดรนิเวศเล่นไหมเล่นไหมไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเออแล้วดรนิเวศเขาบอกว่าไงฮะ
อืม ก็เทคนิคเนี้ยมีไว้ศึกษาไว้ดูเล่นเท่านั้นแหละ
อ๋อนะครับคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาพวกนี้มันจะมีแนวรับแนวต้านใช่ไหมเขาบอกว่าอาจจะทำให้การถือหุ้นของเขาเนี่ยสั้นลงไป
อืม อืม ใช่
ใช่ไหมเพราะศึกษาเอ้าชนแนวต้านไงคุณผู้ชมมันย่อลงมาดรก็รู้ว่าอ่ะมันชนแนวต้านจิตวิทยาคนเขาบอกว่าขายขายขายมันย่อลงมามันก็ย่อจริง
ถือหุ้นที่สั้นโอ้ ใช่ มันมันเสียดายไงโอ้กว่าจะหาหุ้นตัวนี้มาได้อืม
เออ ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ย่อมันขึ้นไปแล้วมันไปไกลทำไงใช่ไหมดรเขาเลยบอกว่ามันจะทำให้เขาถือสั้นเกินไป
ก็นั่นน่ะสิเออเราก็อืมอยากจะขายก็อืมเสียดายอืม
นะฮะเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องราวของการลงทุนนะครับดรบอกว่า ดูไว้เฉยๆดีกว่าพอรู้พอรู้
ดูไว้เฉยอย่าใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินอะไรเลยนะครับ
อ่ะนะครับอันนี้คือสำหรับนักลงทุน วี ไอ นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
หรือว่า Value Investor นะฮะ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับคุณผู้ชมครับ ติดตามดูกันให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้นะครับ หรือว่าขึ้นไปเลย หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด จุด หรือว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบ กว่าจุดขึ้นไปได้เนี่ย ทางมันก็ดีขึ้นมาแล้วก็ดูค่าเงินบาทประกอบด้วยกันนะครับ เอาละนี่ก็คือวันนี้ที่เราเอามาบอกครับ ลาอาจารย์เลยนะครับโอ้ยอ่า
โอ้อาจารย์
เอารูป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 อาจารย์รูปอาจารย์รูปอาจารย์
อาจารย์ไปไหนครับอาจารย์อาจารย์
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีคุณครูครับนะฮะก็ถือว่าเป็นกูรูอาจารย์ที่วันนี้เราเอามายกย่องดรครับล้อเล่นนะครับวันนี้ถ้ามีพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่า ครับสวัสดีครับ